สวัสดีค่ะ ดิฉันธนันพัชชูสกุลจากเทศบาลตำบลปากน้ำหลังสวน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนันสิริหนูทองแก้วจากโรงเรียนภูบดินทร์พิทยาลัย
วันนี้เราสองคนมาชวนวิ่งออกกำลังกายท่ามกลางธรรมชาติที่แสนงดงามแบบชาวเล
และอาหารแสนอร่อยไปกับงานวิ่งแหวกทะเลสู่เกาะพิทักษ์หลังสวนมินิมาราธอนครั้งที่ สิบห้า
ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
พบปะสานสัมพันธ์พี่น้องผู้รักการออกกำลังกาย
กับงานเลี้ยงรับรองที่แสนอบอุ่น เรียนรู้อัตลักษณ์การกินวิถีชาวบ้านแบบชาวเล
ในเย็นวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
และร่วมวิ่งออกกำลังกายบนเส้นทางสุดแสนคลาสสิกและมหัศจรรย์กับวิ่งแหวกทะเลสู่เกาะพิทักษ์หนึ่งเดียวในโลก
เจอกันในวันที่ สิบหก มิถุนายน
เวลา สี่นาฬิกา ณ จุดปล่อยตัวมินิมาราธอน ปากน้ำหลังสวน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร
เราจะดูแลท่านเสมือนญาติมิตร สนใจสอบถามเบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม หลังสวน แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ